วันนี้เราจะมาแกงหน่อหวายนะคะ เราก็จะมีพริกแห้ง ตะไคร้ หอม แล้วก็จะมีหมูสามชั้น แล้วก็เราก็จะมีฟักทองเห็ด ผักลุงตู่ แล้วก็จะมาตำส่วนผสมนะคะ อันนี้เราก็จะมีใบยะนางที่เราตำไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีข้าวเบื่อ เสร็จแล้วหลังจากเราต้มใบยะนางร้อนแล้ว เราก็จะเอาหมูลงนะคะ เอาหมูลงไป คนนิดหน่อย หลังจากนั้นที่เราโขลกเครื่องแกง เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอามาลงหม้อนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปลาร้าเหมือนเดิม ประมาณ2ช้อน ใครชอบมากใส่มาก ใครชอบน้อยใส่น้อยนะคะ ตามใจ แล้วก็จะมีรสดีนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็ทำการปิดฝา สัก3นาทีน้ำเดือดแล้วเราจะมาใส่ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเปิดฝาเพื่อใส่ฟักทองนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวยอด หวายเราจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่ามันจะสุก มันจะเปื่อยไม่อร่อย โอเค 10 นาที เราจะทำการใส่ยอดหวาย ปิดฝาก่อน โอเค เราก็จะมาใส่ ยอดหวายกันนะคะ พระเอกของเรื่อง เราก็จะใส่ ยอด
ไม่นะครับ
ใบแมงลัก ใส่ลงไปเลยนะคะ จะได้สุกพร้อมกันกับยอดหวาย โอ้ น่ากินมากเลย ดู น่ากินมากเลยค่ะ โอ้ เราจะไม่คนมากนะคะ เดี๋ยว ฟักทองจะเละ เราก็จะทำการปิดฝา 5 นาทีก็สุก โอเค 5 นาทีเจอกัน โอเค หลังจากนั้น เราก็จะเปิดฝาหม้อดู ชิมนะคะ ปิดหม้อได้ค่ะ ชิม เราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ เพราะ ยอดหวายเนี่ยเขาจะหวานอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็เสร็จแล้ว อร่อยแล้ว เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีน้ำปลาที่เราชอบ แล้วก็มีน้ำปลา และรสดี ก็ไม่มีอะไรค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว อีสานบ้านเฮา ตักใส่จานนะคะ ดูสิคะว่าน่าอร่อยไหมเนี่ย ดู โอ้ ดูสิคะ ดูสิคะ โอ้ อาหารอีสาน หากินยากนะคะ ยอดหวาย โอ้